ที่ตำบลตำบลบ้านแยงอะค่ะบ้านแยงอยู่แถวบ้านแยงแถวแถวหลวงปู่เจียมตอนนั้นมีผู้ชายที่เขาไม่มีครอบครัวแล้วก็แกเดินไม่ได้อยู่กับที่อะไร
อ๋อเราต้องไปซื้อถุงไงมาใส่ข้าวสารน่ะ
เออเออข้าวสารถุงข้าวสาร
ผ้าห่มไม่ซื้อผ้าห่มไม่ซื้อนะ
เสร็จแล้วก็ อ่า
ผ้าห่มตัดทิ้ง เสื่อตัดทิ้ง
อ่าแต่ทีนี้เราต้องไปดูก่อนทุกอย่างยี่สิบบาทในนั้นน่ะถ้ามันพอพิจารณาก็ตามโอกาสแต่ถ้ามันมันมันไม่นั่นก็นั่นก่อน
ไม่ ช้อนเรามีแล้ว ชามถ้วยช้อนเรามีแล้ว
อืมอืม
ถ้าพีตะหลิวเรามีครบหมดละ
ท่านั้นเอาแค่ของใช้ แค่ของใช้แค่ของใช้พออย่างเช่นของที่จะต้องใช้คือน้ำยาล้างจานแฟบ
เขาจะใส่เป็นบนน้ำยาล้างจาน
เอาแม่มันต้องล้างทุกวันนี้มันต้องล้างอย่างนั้นแล้ว
ก็เห็นเราอยากสั่นเนาะ
เอามันอยู่ที่เราจะให้เขาน่ะน้ำยาล้างจานซึ่งมันถูก
อันน้ำปลาตัดทิ้ง
อ่าแล้วก็ <coughs> น้ำยาล้างจานแล้วก็แฟบแล้วก็สบู่เอาของที่เขาจะต้องใช้พื้นฐานในชีวิตของเขาก่อนจำเป็นและสำคัญก่อน
เรามีข้าวไปอย่างเดียว
ข้าวสาร
เออ
อ่ะเอาข้าวสารอย่างเดียว
น้ำปลาไม่ต้อง
อ่าไม่ต้อง
เออข้าวสารอย่างเดียว
อืม
น้ำยาน้ำยา
ตัวตัวตัวที่จำเป็นและสำคัญก็คือถ้าจะมีมีแค่รสดีแค่นั้นอะ
เออไม่ไม่ไม่ยาแก้ไข้พารา
เออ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 เป็นอย่างถ้ายาแก้ไข้ชราเนี่ยเราต้องเอาให้ครบทั้งหกครอบครัวเลยนะจะเลือกครอบครัวใดครอบครัวเนี่ยเพราะยามันจำเป็น
ยาจำเป็นเราก็ซื้อพารา
กับทุกครอบครัว เนี่ยเราเรามีในนี้ด้วยเนี่ยเราเราซื้อเป็นถุงเล็กๆมาแล้วก็จัดใส่เป็นชุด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 เนี่ยในนี้เราก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงบสองพันนี่ เติมน้ำมันห้าร้อยเหลือพันห้า
เออ
กินห้าร้อย
โอ้ยกินห้าร้อยแล้วอยู่พันเดียวพันเดียวเกินไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอาพันหนึ่งออกไปแล้วไปดูว่าอามีอะไรจะต้องซื้อแล้วก็พอซื้อก็ซื้อเอามาแต่ตัวที่มันแต่คือไปทุกอย่างยี่สิบบาทก่อนค่ะไปทุกอย่างยี่สิบบาทเพราะเราเน้นในเรื่องของถ้วยโถโอชามุ่งไหกะละมังที่หลับที่นอนใช่ไหมคะให้มันได้ตัวนี้ให้ครบก่อนถ้าได้ตอนนั้นให้ครบเสร็จแล้วคืออย่างอื่นคือยังไม่ต้องพูด อย่างอื่นไม่ต้องพูดข้าวสารที่เขาจะต้องได้ก่อนแค่นั้นข้าวสารแล้วก็หม้ออ่ากระทะอะไรพวกเนี้ยจำเป็น
เอ้ยหม้อหม้อหม้อเราให้แค่สองบ้านหม้อเราได้ละ
อ่า
ถ้าพีแต่หลิวเรามีครบหมดละ
อ่าอ่าอ่าค่ะแล้วก็ส่วนไอ้สองครอบครัวผู้ชายสองคนนะที่เราบอกว่าเราเรา
เราก็ให้ช้อนกระมัง แล้วก็
ไอ้ตัวนี้คือหกครอบครัวได้หมดหมดกันทุกคนอยู่แล้ว
ช้อน ห้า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 ครอบครัว
ห้าครอบครัวจะเอาห้าครอบครัวก่อนนะ
อ่า
เออสองสามเออโอเคสองสามใช่ใช่ห้าครอบครัวโอเคเดี๋ยวจะพาไปจัดการแต่ต้องไปซื้อถุงซื้ออะไรมาแล้วก็เอามาจัดการ
ไปซื้อถุงซื้อกระมังเพิ่มอีกหนึ่งใบ
โอเคท่านั้นโคก็คือพรุ่งนี้พี่จะออกไปประมาณแปดโมงเช้าโอเคนะ
ก็พอดีบิณฑบาตกลับมา
อ่า เออ
โคได้ของกินอะไรเล็กน้อยกินรองท้องไปก่อน
แปด ค่ะแล้วท่านี้หนูต้องถ่ายอ่าช่วยพี่ด้วยแล้วก็บุญทรงไปเป็นผู้ช่วยให้ฉันช่วยยกของยกอะไรโอเคไหมแต่ว่าแต่ละคนทำหน้าที่ต่างกันโอเคนะโอเคพรุ่งนี้แปดโมงเช้าถ้างั้นเราไปรับบุญแล้วก็ไปเยียวยาเยียวยาคนยากคนจนด้วยกันเอาบุญด้วยกันนะคะจ้ะโอเค
โค มีแหไหม
ฮะ
มีแหไหม
ทำไมฮะไม่มี
นี่นี่ในสระน้ำ
อ๋อ
ข้าวมีแล้ว
บอก
โอเค ถือว่าเท่านี้นะ พอแค่นี้นะ โอเคนะคะ หนูขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคได้นะคะ เออ ถ้างั้นเอาอย่าง
ไม่ได้มันยังไม่มีถุง
ไม่ใช่ ให้บุญส่งไปซื้อถุงสิ
ไม่
มอไซค์เรามี
โถก็ออกไปทีเดียวเราต้องซื้อของเข้ามาอยู่แล้วเออแล้วทีนี้เราก็มาช่วยกันจัด
อ๋อเราต้องซื้อของเข้ามาออกทีเดียวใช่ไหมโอเคโอเค
เดี๋ยวบุญส่งก็รอแล้วก็มาช่วยกันจัดว่า
อ่า
ชามบ้านละกี่อันช้อนบ้านละกี่อัน
อ่า อ่าอ่าอ่าโอเค ถ้าอย่างนั้นบุญส่งก็นอนอยู่แถวนี้ก่อนก็ได้เนอะนอนอะไรอยู่แถวนี้ก่อน โอเคนะ เดี๋ยวฉันจะออกไปซื้อของแป๊บหนึ่งแล้วก็จะได้มาจัดของจัดอะไรกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขอใช้เวลาในการปรึกษานี้แป๊บหนึ่ง.